สวัสดีครับผมทุกคนด้วยนะครับ ก็ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะคือเพื่อนๆอาจจะได้ดูห่างกัน แต่ว่าผมเนี่ยอัดคลิปต่อกันเลยนะครับ ผมเพิ่งทำสรุปผล 300 รอบกับดัน มันชื่อดันอะไรนะ ดัน DX ในส่วนของ Ancient Tomb นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ Flame Nest ต่อ ซึ่ง Flame Nest ตอนนี้ผมมีใบดันอยู่ 110 ใบ แต่ผมตั้งใจจะทำ300 รอบเหมือนกัน ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับคอนเทนต์ประเภทนี้นะ ก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย Flame Nest มันมีกิจกรรมอยู่เนาะก็เดี๋ยวมาลองลุ้นดูว่าจะได้อะไรดีๆบ้างนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆที่ดูผลในส่วนของ100รอบของดัน Ancient Tomb มาแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นผลมาแล้วประมาณนึงนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลนะครับ300 รอบของตัว Flame Nest กันต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมใบดันนิดนึง ตัวใบดันเนี่ยผมจะใช้นะครับในการซื้อจากตัวNPC แบบนี้ด้วย แล้วก็ซื้อจากแพ็กเกจหน้าเว็บนะครับ ที่เป็นแพ็กเกจของ การซื้อ Arc Gem Leap Gem รวมถึงตัวแพ็กเกจที่เป็น Cash Shop ด้วยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า300 รอบนะครับ หรืออาจจะ 200 รอบของ Flame Nest นะครับ ได้อะไรยังไงบ้างนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบ3 เท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
มาครับผม ก็ครบแล้วทั้งหมดผมลงไป 200 รอบเนาะเพื่อนๆ เสียงผมเริ่มดีขึ้นยัง คือเหมือนปกตินะครับ ถ้าเป็นช่วงตอนเปิดคลิปกับช่วงตอนสรุปเนี่ย มันจะเป็นคนละช่วงเวลากันใช่ไหมก็อันนี้เป็นในส่วนของการสรุปผลแล้วนะครับ100 รอบ 200 รอบนะครับ เสียงผมดีขึ้นแล้วก็ใช้เวลาประมาณนึงนะกว่าจะลงจบ ก็เป็นในส่วนของดัน Flame Nest นะครับ เรามาดูกันว่าของที่ได้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตกดจัดเรียงก่อนเนาะนะครับ เบื้องต้นก็จะมีพวกของพาราเดียมนะครับที่แบบเป็นพวกของคาบเขียวคาบม่วงอะไรเงี้ย ผมจะทำการย่อยทิ้งทั้งหมดเนาะเพราะว่าพวกนี้มันขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับ บ่าเดี๋ยวย่อยทิ้งก่อน ทีนี้ของ Demon Knight เนี่ย อันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันมาจาก ตัว Ancient Tomb หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะไม่ใช่เนาะเนี่ยมันมีตัว Demon Knight เดกาตนะมา 1 เล่มนะครับ แต่ก็เท่านี้นะครับ น่าจะไม่มีราคาอะไรนะครับ แล้วก็ผมได้ Rune Ignore Damage Reduce นะครับมา 2 ชิ้น นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะมีพวก Soul Stone เนาะนะครับเนี่ยเป็นของแถมมาเหมือนเดิม แล้วก็ผมได้ตัวคริสตัลนะครับ of Fire นะครับมา 73 ชิ้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นหินนะครับหิน upgrade core ultimate นะครับ190 เมตร Forge Core เนี่ย135นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ Buy Option Scroll Random Box นะครับ อันนี้ได้ทั้งหมด 22 อันนะครับ เหมือนจะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นหินขาวนะ เฮ้ย หินขาวนี่ผมลืมเก็บจากของเก่าหรือเปล่า เพราะว่ามันดูเยอะแปลกๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรราคายังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ เรามาดูไอเทมกันก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือผมลงไป300รอบวะแต่ผมจำได้ผมลงไป200นะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อใบดันเพิ่มนะครับนะอันนี้มีราคานะครับ rune นะครับได้อยู่ที่ 25,000นะครับอันละหมื่นนิดๆนะครับผม drop มา2อันนะ ก็ 25,000นะครับ แล้วก็ตัวคริสตัลนะครับอันนี้อีก 5,000 ก็ตีไป 30,000นะครับ 30,000เนี่ยบวกกับหินอันนี้นะครับอีก13,000ก็ตีไป 45,000นะครับ นี่รวมอันนี้ด้วยก็ตีไป 45,000 45,000มีตรงไหนเพิ่มเติมอีกนะครับ 45,000ปึ๊บปึ๊บ น่าจะประมาณนี้ไหมหินขาวผมไม่นับแล้วกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ Forge Gem นะผมได้ประมาณ 45,000 gem แล้วก็ดูนะครับ ALZ เห็นไหมตอนนี้ผมมีอยู่ 4,000 นะครับ ก็เพิ่มมาเป็นพันเหมือนกันนะครับได้เงินค่อนข้างเยอะมาทีนี้นะครับในส่วนของ option นะครับมอไซค์ ผู้ชม ฝากด้วยนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปสุ่มในส่วนของ option มอไซค์กันเพื่อนๆก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับวันที่ 28 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะในงาน Power Mall Gamer Festival นะครับ นะครับมีในส่วนของ CABAL Infinite Combo นะครับบุกเข้าไปร่วมงานนี้ด้วยนะ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับเข้าไปร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมบูธภายในงานนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมมีของรางวัลให้เล่นกันเพียบเลยนะครับโดยตัวงานนะครับผมก็จะจัดที่ตัว M Grand Hall นะครับชั้น G เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคนะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยู่แถวนั้นหรือว่าแวะไปได้นะครับก็อยากให้ไปร่วมสนุกกันนะครับเพราะว่าภายในงานนะครับมีสตรีมเมอร์นะครับของ CABAL เข้าไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับจะเป็นใครยังไงบ้างเดี๋ยวก็รอเซอร์ไพรส์ติดตามกันนะครับแต่ว่าภายในงานนะครับมีของแจกเพียบแน่นอนนะครับยังไงก็ไปร่วมสนุกนะครับแล้วก็ไปเจอกันในงานได้นะที่ Power Mall นะครับ Gamer Festival M Grand Hall ชั้น G นะครับ The Mall Life Store นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสักหน่อยละกันไปเลย22ใบรวดนะครับ3 2 1มาปึ๊บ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  โอเคผมจะไม่กดปิดนะเพราะว่ามันอาจจะไปซ้ำกับใบ option เก่าได้เพราะฉะนั้นผมจะเลื่อนจากบนลงมาล่างโหแต่ว่าเห็นใบ ultimate 1ใบแต่คิดว่าน่าจะเกลือนะครับมาผมไล่เลยทีละชิ้นนะครับ Attack Resist Amp Resist Crit Damage HP Accuracy โอ้โหเกลือ Accuracy กัน Amp Attack โอ้โห HP เฮ้ยโอ้โหแต่มัน Medium Crit Damage แต่ของ rare นะนี่ของเคย rare นะครับ HP แล้วก็ Attack Resist Amp Resist Cri เฮ้ย Sword Amp Medium อีกแล้ว Attack Magic Attack HP มา อันสุดท้าย Accuracy นั่นไงซื้อหวยไม่ถูกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูราคากันครับผม ไหนดูซิไหนดูซิมันจะมีของที่เคย rare อยู่นะบางอันนะครับ ก็จะมีนี่ amp โอ้เหลือ200 gem อันนี้ crit damage โอ้ย198ขนลุกชูชัน โอ้โหจะรั่วหมดแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องเหลือแล้วไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับ หมดตรงนั้นไปก็คือบอแบแล้วนะครับอ๋อเมื่อกี้ผมลืมอัปเดตไปเนาะคือกิจกรรมอ่ะมันมีโอกาส drop ตัวใบ amp ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วใช่ไหมหมายถึงว่าลงไปก็แบบมีโอกาสได้ใบเลยนะครับผมไม่ได้ใบเลยเลยนะครับนี่ใบ option มีธรรมดานะครับได้จากการจอยของล้วนๆ ก็ คลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปบอทต่อแล้วแต่ว่าจะทำคอนเทนต์100 รอบต่อไหมคิดว่าน่าจะไม่นะเพราะว่าน่าจะอัดคลิปไม่ทันนะครับหมายถึงว่าตัวคอนเทนต์มันน่าจะจบ patch อัปเดตมันน่าจะหมดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวก็เป็นการลงดันตามปกติละกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยคอนเทนต์อื่นๆนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ